สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ PowerSupply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับ สมาชิกชาว OverclockZoneTV ทุกๆคนครับ อยู่กับพวกเรากับการแกะกล่องนะครับหากจะพูดถึงพูดถึงเรื่องอุปกรณ์นะครับของ Computer เนี่ยสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้แน่นอนแหละผมพูดอยู่เสมอๆทุกๆ ครั้งว่ามันสำคัญนะครับถ้าเกิดมันยิ่งดีเนี่ยมันก็จะดี ไม่มีเสียงหัวเราะมาถึงไหน <laughs> อ่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ของเราทุกชิ้น มันคืออะไรไม่ได้ครับนอกจาก PowerSupply ในวันนี้มาดูกันฮะจากแบรนด์นี้ห่างหายกันไปนานเหมือนกัน Super Flower Golden Green HX Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็ตัวนี้เป็น 80 plus Gold นะครับ เป็น Efficiency เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ อ่ะ มาดูกันแน่นอนครับ ของที่ให้มาอย่างแรกต้องมีนี่เลยฮะ คือนี่เลยครับ คู่มือนะครับหนึ่งเล่ม น็อตสี่ตัว สาย เอ ซี Power หนึ่งเส้น แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ ที่เป็นสาย Modular Cable นะครับ อยู่ในถุง เรามาดูกันไปทีละเส้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็น Modular Cable หัวถอดได้ ชุดแรกเลยนะครับ แน่นอนละ ถ้าเกิดเราเห็นเป็นหัวสีแดงๆเนี่ย ให้พึงสังวรไว้ก่อนเลยครับ ว่าเป็นหัวสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงหกบวกสองพินของการ์ดจอนั่นเองครับให้มาสองเส้นนะครับ ในแต่ละเส้นเนี่ยมีหกบวกสองพินสองหัว ก็คือมีทั้งหมดสี่หัว ชุดต่อมาครับนะฮะเป็นสายที่เป็นปลั๊กไฟเลี้ยงหัว SATA ให้มาสองเส้นนะครับ อันนี้เป็นสายหัว SATA ล้วนเลย ในแต่ละเส้นเนี่ยมีหัว SATA ทั้งหมดสามหัว เส้นถัดมาฮะอันนี้เป็นลูกผสม เป็น SATA สองหัว แล้วก็ Molex สี่ pin อีกหนึ่งหัวฮะ และเส้นสุดท้ายครับเป็นสาย Molex ล้วนเลยมีหัว Molex สี่ pin มาให้ทั้งหมดสามหัวครับ ทีนี้ฮะผมขอพูดในเรื่องของหัวลูกเต๋าตรงนี้นิดนึงสำหรับ Super Flower เนี่ยนะครับมันสามารถสลับนะครับเป็น Universal ในยี่ห้อของมันเองนะครับก็คือมันจะเป็นเก้า pin แต่ว่ามันจะสลับขั้วข้างในกันเอาไว้ คือเราสามารถ ใช้สายอะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็น สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พอหยิบตัว power ออกมา เราก็จะเห็นว่ามีสายอยู่อีกชุดหนึ่งที่ติดอยู่กับตัว power เลย ไม่สามารถถอดได้นะครับ ก็เป็นสายเมนนะฮะ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด อะไรแบบนี้ ซึ่งไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ จะให้มาทั้งหมด สอง เส้น หัวแรกนะครับ เป็น สี่บวกสี่ pin หนึ่ง เส้น แล้วก็หัวที่สองจะเป็น แปด pin อีก หนึ่ง เส้น ส่วนอีกสายหนึ่งครับ เป็นหัวปลั๊กไฟเลี้ยงเมนใหญ่เลยของเมนบอร์ดก็คือเป็น ยี่สิบบวกสี่ pin มีเลขบอกชัดเจนนะครับ ทีนี้ครับ แกะถุงออกนะครับ เป็นถุงกันกระแทก เหมือนยี่ห้อทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับ Super Flower เนี่ย ผมนับดูแล้ว มันจะเยอะกว่ายี่ห้ออื่นอยู่ สาม เม็ดนะครับ อันนี้เรานับได้ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบแปด เม็ดนะครับ ก็นิดนึง โอสคูมันไม่ มันไม่มีเม็ดป่องๆ คือตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นถุงแบบเนี้ยนะฮะเขาเรียกว่าถุงอะไรนะ แป๊กๆใช่ไหม มันเป็นถุงกันกระแทกจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้สงสัยกระแทกมาหมดแล้ว ไม่เหลือให้ผมบีบแล้ว อ่ะ ก็เก็บไว้นะครับ มาดูที่ตัวนี้นะตัว power มันนะครับ ตัวถังนะครับหรือว่า body เนี่ย เอาด้านฝั่งนี้ก่อน จะเห็นว่ามีโลโก้ที่เป็นยี่ห้อแบรนด์นะครับ Super Flower เป็นเหล็กปั๊มออกมา นูนๆแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น label เดี๋ยวเราเอาไปว่าตอนท้าย ทั้งฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นพื้นผิวสีดำสนิท ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นฝั่งที่มีพัดลม ซึ่งพัดลมเนี่ยจะเป็น Silent Fan นะครับ รอบเขาไม่ได้บอกมาว่าทำงานที่เท่าไหร่ แต่เป็นพัดลมขนาด สิบสอง เซนติเมตรครับ เป่าอัดลงไปที่อุปกรณ์แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ภายใน power ลูกนี้ ด้านท้ายนะครับ หรือว่าด้านหลังของ power ลูกนี้ ก็เป็นรังผึ้งสำหรับระบายลมเอาความร้อนออกมานะครับ มี เอ ซี input แน่นอนต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด เป็นสวิตช์ที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ แต่ความแข็งพอสมควรเลยนะครับ ยิ่งแข็งยิ่งโอเคนะครับสำหรับสวิตช์ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้แหละนะครับ เป็นด้านที่เป็นปลั๊ก Universal ของ Super Flower เขา ก็เป็น เก้า พินทั้งหมดเลย ง่ายๆเลยครับ ไม่มีบ่งบอกนะฮะว่าคุณจะต้องเสียบปลั๊กไหนตรงไหน คือเขาไม่ได้ฟิกไว้ คุณเสียบได้หมดเลย คุณอยากจะจัดสายยังไงให้มันสวยยังไง คุณเสียบได้หมดเลยนะครับสำหรับสาย Modular Cable ที่ให้มา ทีนี้ครับ มาดูกันที่ Label ส่วนสำคัญที่สุดและ ค่าต่างๆจะบอกไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับ มีโลโก้ Super Flower มี Serial Number เป็น Part Number ของมัน แล้วก็มีโลโก้นี้ครับ 80 plus แบบ Gold เอ ซี Input นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สิบ แอมป์ หกสิบ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก้ำกึ่งบางประเทศนะฮะ บางประเทศจะมีข้อจำกัดอยู่สำหรับกระแสไฟนะครับ แต่ก็เกือบเกือบทั่วโลกแล้วแหละ ไฟ ดี ซี output ครับ ซอสแรกก่อนเลยฮะ ไฟเลี้ยงบวก สามจุดสาม โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์ ไฟบวก ห้า โวลต์ อีก ยี่สิบสี่ แอมป์ สองแหล่งนี้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แหล่งสำคัญที่สุดครับ คือไฟเลี้ยงบวก สิบสอง โวลต์ หกสิบสอง แอมป์ นะครับ แหล่งเดียวซอสเดียวครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ วัตต์ ไฟลบ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ หก วัตต์ และแหล่งสุดท้ายครับ คือไฟบวก ห้า โวลต์ standby ใช้น้อยอันนี้ ให้มา สามจุดศูนย์ แอมป์ สิบห้า วัตต์ ทั้งหมดทั้งมวลเคลมไว้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สำหรับ Super Flower ตัวนี้ฮะ นี่ครับคือ Super Flower ที่มาหาเราอีกหนึ่งตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เรามีที่เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้เข้ามา วันนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ Golden Green HX Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ ก็เป็น power ที่สามารถ support System ระดับกลางๆได้ คุณมี ซี พี ยู แรงๆสักตัวหนึ่งนะครับ การ์ดจอก็แรงๆสักตัวหนึ่ง ที่เหลือก็ไม่ต้องอะไรมาก ฮาร์ดดิสก์ไม่ต้องเยอะ นู่นนี่นั่นไม่ต้อง accessory ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาอยู่ครับสำหรับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ อีกนิดนึงฮะ นานๆจะมาหาสักทีสำหรับ Super Flower สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ย เมื่อก่อน Super Flower ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงพอสมควรในบ้านเรานะครับ ในเรื่องความสวยงามแหละอย่างแรก ในเรื่องของอัตราการจ่ายพลังงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ณ ตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวติดตามในเรื่องของการทดสอบที่หน้าเว็บในส่วนของการรีวิว ขอบคุณครับ ขอบคุณ ascenti Resources ครับ ที่ส่ง PowerSupply Super Flower มาให้กับเรา ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ